สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องในครัวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำไก่ผัดพริกแกงนะครับ ส่วนผสมก็จะมีตัวไก่นะครับ ใช้เป็นสะโพกไก่เลาะกระดูกออกนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆไว้ นะครับ มีพริกแกงนะครับ มีใบมะกรูดนะครับ ก็ฉีกเป็นใบๆมาเลยนะครับ มีถั่วฝักยาวนะครับมะเขือเปราะ อันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นๆไว้นะครับ ตัวเครื่องปรุงนะครับ น้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็จะมีพริกป่นนะครับพริกไทย สำหรับเพิ่มความเผ็ดร้อน นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีพริกสดนะครับ ก็เตรียมมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ เอามาใส่ตอนสุดท้ายกันนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองทำกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นมานะครับ เราจะมา ผัดตัว พริกแกงกันนะครับ อันนี้เราวอร์มกระทะก่อนเลยนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันเรียบร้อยนะครับ พอกระทะเริ่มได้ที่นะครับ ก็เอาพริกแกงนะครับ เอาลงไปผัดได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ผัดไปสักพักนะครับ ใช้ไฟเบาเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวกลิ่นพริกแกงมันก็จะ หอมขึ้นมานะครับ เราก็ใส่ตัวไก่ ลงไปผัดได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ทำไม่เยอะมากนะครับ กะว่าทานคนเดียวนะครับ ก็ผัดให้ตัวไก่มัน คลุกเคล้าเข้ากับตัวพริกแกงที่เตรียมไว้นะครับ จากนั้นนะครับเรา ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับ อยากให้ตัวพริกแกงเรามัน มีน้ำนะครับคลุกคลิก ตรงนี้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ แล้วก็ผมใส่ผักเลยนะครับ ก็เป็นมะเขือเปราะกับ ตัวถั่วฝักยาวนะครับ เดี๋ยวกะจะใส่ให้มัน นุ่มขึ้นนิดนึงนะครับ จากนั้นปรุงกันครับ ผมใส่เป็น น้ำตาลนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับ จากนั้นก็เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ ด้วยพริกป่นนะครับ อันนี้ใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ กะปริมาณเอานะครับ แล้วก็เพิ่มพริกไทยไปหน่อยนะครับ ใครชอบกินพริกไทยมากๆครับก็ใส่เข้าไปได้เลยครับตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมชิมนะครับ ว่ารสชาติโอเคหรือยังนะครับ ผมใส่น้ำปลาเพิ่มไปนะครับ น้ำปลาเนี่ยก็ลองกะนะครับพริกแกงมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองชิมก่อนว่า รสชาติมันขาดอะไรนะครับ ผมก็เน้น ทำไปชิมไปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ผักมันนิ่มนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ ใส่ใบมะกรูดนะครับ ที่เตรียมไว้ได้เลย นะครับ ตรงนี้เราจะได้กลิ่นตัว พริกแกงเรานะครับ หอมมากนะครับตรงนี้ จากนั้นก็เอาพริกครับ พริกสดหั่นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับ เรียบร้อยครับ ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ นี่ ไก่ผัดพริกแกงเรานะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ